หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวบ่าวทิศเหลาว่าพี่น้องวันนี้มะ มาแลกแกงของบ่าวทิศก่อนมีแกงอะไรกันบ้างนะ พี่น้อง เอฟ ซี นี่แกงส้มหมูกับอ่าส้มม่วง แกงส้มหมูย่างส้มม่วงพี่น้อง แล้วก็นี่น้ำจุบ เมียทำไมอะเดียวแล้วก็นี่ทอดมันเว็บครับพี่น้อง แล้วก็นี่ปลาโตดอ่า แล้วก็มาแหล่ปักนอกของบ่าวทิศนะพี่น้องนี่ไอ้หน่อไม้ต้มจุ่ม อ่าแล้วก็ ปักซดกามีลูกเกลือรอ อ่าแล้วก็อย่างม่าน ปักออร์แกนิกอ่าแล้วก็ต่อไอ้นี่ต่อต่อซดต่อซดต่อข้าวพี่น้องเนาะร้อยไอ้ตัวนี้ เอาไม่ต้องพูดปลำตำเพลงพี่น้องมากินข้าววันอาทิตย์มากินกันเลยเดี๋ยว วันอาทิตย์ตักแกงก่อนพี่น้อง อ่า เหนื่อยวันนี้วันอาทิตย์ไม่กินข้าวที อ่ามามามาพี่น้องมากินข้าวบ่าวอาทิตย์ก่อน เหนื่อยอู้จีตาลายเม็ดแล้วพี่น้อง อ่า มามามาพี่น้องมา นี่อาหารชาวใต้เป็นนี้ครับพี่น้องความเป็นอยู่ของคนใต้อาหารบ้านๆไม่แกงต้มแกงไม่แกงต้มมาแกงคั่วไม่แกงคั่วแกงเตะ ไม่แกงเตะก็ แกงต้มได้ปะเนี่ย อย่าลวดดิ ร้อย ต่อข้าวนี่นะเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลาทอดดิ รับชมจังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เลยครับผม แกกินน้ำพี่ไปน้อง หน่อไม้นี่ร้อยไปน้องก็แต่ว่า ตัวมันจุบในตุ๊ดเบอร์เลย ร้อยไปน้อง ต้องให้รู้อย่างมั่นอยู่ เว็บนี้กินร้อยไปน้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมไม่ว่าในประเทศต่างประเทศช่วยกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่บ่าวทิศกันนะพี่น้องนะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปกับพี่น้อง นี่แบบนี้บ่าวทิศกับบอกว่าตำนี่แต่ว่ารูปไรไม่คงจัดไร ก็ไปด้วยนะพี่น้องนะต่างไปในอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศนะพี่น้องนะ บ่าวทิศได้แต่บ้านให้รู้ได้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ปลาเจียวนี่ร้อยไปน้อง ปลาจวดตอด อืมร้อยร้อยไปน้องอืม เนื้อร้อยกัด ถ้าดูนะปลาจวดนี่บ่าวทิศไปตกได้ตีกะลุยกันเนี่ยพี่น้องเออปลาจวดนี่ไปตกตีเล ตกแจกว่าง เราเราบ่าวทิศไปตกบ่าวทิศก็ทำคลิปมาแล้ว มันมีมั่งแล้วในยูทูบเลยที่บ่าวทิศลงคลิปไปเลยที่ตกเบ็ดไอ้ปลาจวดนี่ ทำปลาแดดเดียวทุกหยด เห็นไหม ด้วยแรงไปน้องไอ้แกงไอ้ หมูย่างกับไอ้หยดกระมวงนี้ ปั๊บไม่ก็คงจัดแต่ได้พี่น้องอย่าว่ากันพี่น้องเปรี้ยว เพราะว่าที่ไม่มีควายจริง ไม่มีควายแกติดแกนู่นดิ คอยบาทิตคอยปรับปรุงไปเรื่อยครับ ปรับและเตี้ยงเลยคอยปรับปรุงไปเรื่อยพี่น้อง ปรับออกกันเนี่ยก้อนเอา บ่าวทิศอย่างแรงไปกับกลองตีไปเนาะเพิ่งงัดตำ ก็ตรวจก็ไปด้วยไปเนาะ มาตามเมาเก้ามากินกับบ่าวทิศเนาะ ดับจมอยู่ทั้งวันนี้ ช่วยเมตตาบ่าวทิศกันนะพี่น้องนะพี่ทุกคน ไม่ว่าทางประเทศในประเทศ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวทิศด้วยนะพี่น้องนะคนไหนที่ยังไม่ติดตามตี ติดตามให้บ่าวทิศด้วยนะพี่น้องนะ โรยแรงพี่น้องเออดม นี่ได้เบอร์แล้วไม่ได้กิน งูตามจันทร์มาย่างเลย ใบต้มม่วงก็อยู่หน้าบ้านนี่เลย แต่ใบต้มม่วง ต้องเอามาย่างก่อนนะใบต้มม่วง ว่ากันไม่มีเกี้ยว ย่างก็พออันนั้นก่อน ถ้าบอกใบเยี่ยวก่อนพี่น้องครับสวายหมักว่านมาล้างกระดานแล้วกวัด เดี๋ยวเบาทิศก่อยเอ็ดวิธีทำมาเลย ว่าทำมันหรือ ดูแอปหนึ่ง วันนี้ไม่ร้อนแต่ได้พี่น้อง แกงต่างใต้บ้านเรามันจะเป็ดกว่าข้างบนนู้น ข้างบนแต่กรุงเทพไปแต่ปานูแต่อีสานแต่เหนือพี่น้อง ต่างใต้นี่แกงส้มมาคือแกงส้มแกงคั่วคือแกงคั่ว ที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือน้ำจุ๊บนะต่างใต้บ้านเรา ภาษากลางก็เหยียดน้ำพริก แต่ภาษาใต้ก็เหยียดน้ำจุ๊บพี่น้อง ร่อยไปน้องพวกคุณเนี้ย เอาไม้ลวก โรยอย่างแรงพี่น้องปลาทอดเด็ดปลาจวดเด็ดเดียวนี่ แต่ว่าดูหน้ามันไม่จะตรงไม่จะตรงตื้อนี่พี่น้องอันนี้บ่อที่ไปตก บ่อที่ไปไม่ทุกวันไปตกแต่ว่าพอตึงหน้ามันนะหน้ามันปนมาไม่กินนานที่เรารักตามเดือนที่บ้านมัน เดือนกุมภากุมภามีนาเมษาตรงนั้นตกได้ เดี๋ยวบ่อที่ไป ไปตกทีนี้ก็ทำคลิปมาเลย ว่าปลาจวดมันอยู่บนปลือ บ่าวที่ตกได้คือ บ่าวที่มันร้อยว่าโลเนาะพี่น้อง บ่าวที่จบกันล่ะตกเบ็ดลงลงได้ลึก ดาจีไปหรอกเอาปล่อยโลกันเนี่ยจะลงไปห้าปลายยังไง อืม กินไปเนาะ อืม เอานะกับพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องในประเทศต่างประเทศ รับชมอยู่แล้วก็คือคอยช่วยกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทิศกันนะ พี่น้องนะ คอยปอบคอยเจอกันไม่ลาวคลิปหน้าลาวพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะพี่น้องนะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง